Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก หนึ่ง เก้า หก หก
ร่วมทางก็วางใจได้เลย Yes
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หก
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสัก
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า หก
จะก้าวไปไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย
นะเข้าสู่ช่วงหนึ่งของรายการนะครับก็คือช่วงของ Let Me Know คำถามที่คุณอยากรู้และเราก็อยากรู้คราวนี้ เรามาประชาสัมพันธ์งานดีๆกันก่อนดีกว่านะครับมีฝากงานกันเข้ามานะครับก็คือในเรื่องของทางวิบากคลาสสิกเชียงใหม่เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ข้อมูลแล้วกันนะครับก็ก็คือ ทาง ตอนนี้นะครับล่าสุดที่ที่จะมีตอนนี้เลยนะครับก็เป็นงานของ Vintage เอ็ม เอ็กซ์ นะครับสามเชียงใหม่ Thailand Ride in the Sun New Center ลำพูนวันที่หนึ่งพฤษภานะครับหรือวันแรงงานนะครับก็คือชื่องาน Vintage เอ็ม เอ็กซ์ สาม แล้วก็จัดโดยนะครับก็คือทางกลุ่มของวิบาก enduro ในจะมีในงานเนี้ยจะมีการแข่งแข่งรถวิบากนะครับเป็นแนววิบากล้วนๆเลยรวมไปถึงจักรยานของ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยก็คือจะมีเรื่องของวิบากคลาสสิกสองจังหวะสี่จังหวะแล้วก็ตัว tracker คือ open เลยไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ เอ็กซ์ เอส พวกสองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นนะครับก็จะมีแข่งกันในงานนี้ด้วยรวมไปถึง Vespa Lambretta แล้วก็พวกรถ Super Cub ที่เป็นขาไก่ นะครับก็คือสามารถที่จะลงแข่งในในงานนี้ได้ด้วยแล้วก็จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะครับคราวนี้ก็คืองานเนี้ย มันกิจกรรมที่เขาบอกก็คือว่าเป็นการกระชับมิตรสามัคคี อนุรักษ์ ก็คือรูปแบบของการจัดงานจะเป็นเน้นสไตล์การแข่งนะครับไม่ใช่การโชว์เพราะว่าในรูปแบบของการจัดงานสมัยนี้จะมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นการงานคอนเสิร์ต เอารถไปจอดที่หนึ่ง มาเที่ยวงานที่หนึ่งกับอีกงานหนึ่งก็คือที่มาถึงแล้วก็เจอรถโชว์เลยโชว์รถดูรถจอดรถกันสวยงามกับอีกงานหนึ่งก็คือ การแข่งนะครับการนี้ก็คือจะเป็นการส่วนหนึ่งของการแข่งรถวิบากพวกสไตล์คลาสสิก หรือจะเป็นพวก enduro นะครับก็คือ เอ็กซ์ แอล เอส แอล ที เอส ได้หมดพวกนี้รวมไปถึงทาง รถขาไก่ด้วยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งวันแรงงานหนึ่งพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถติดตามได้นะครับ เชียงใหม่ Thailand Ride in the Sun New Center ลำพูนนะครับก็คือน่าจะแข่งที่ลำพูน วันที่หนึ่งพฤษภานะครับฝากไว้งานนี้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงคราวนี้เราได้คำถามจากทางบ้านมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของยางข้างถังในรถรุ่นเก่าๆยางข้างถังในรถรุ่นเก่าๆสังเกตว่าท่านผู้ชมจะเห็นว่ารถในยุคของปีหกสิบ จะมียางข้างถังที่ติดอยู่ข้างถังน้ำมัน คำถามบ่อยมากที่ได้ได้รับกันจริงๆก็คือ มีไว้เพื่ออะไร นะครับนอกจากความสวยงามหรือมีไว้ ยังไงก็ต้องบอกกันเลยนะครับก็คือหลักๆรถของยุค หกสิบเนี่ย ที่มียางข้างถังอยู่ข้างถังน้ำมันหลักของการใช้งานจริงๆคือเอาไว้ให้ขาหนีบกันลื่น นี่คือจุดประสงค์เลยคือจริงๆแล้วคือการลื่น ขาหนีบขี่ หนีบไปด้วยมันก็จะง่ายขึ้นแต่เรื่องของการออกแบบดีไซน์ให้มันสวยงามให้มันเข้ากับรูปลักษณ์ของรถก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วัตถุประสงค์จริงๆที่มันมีขึ้นมาในยุคที่เขาคิดค้นขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของการการลื่นการลื่นของคนขี่เองเนี่ยไม่ให้ถลายไปถลายมาถ้าเกิดเราออกขาหนีบไว้ เท่านั้นเองครับง่ายๆเลยไม่ร้อนไม่อะไรแล้วก็หนีบไว้จบ คราวนี้คำถามต่อมาเกี่ยวกับยางข้างถังเหมือนกัน ก็คือมีคนถามว่า นะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปนะครับก็คือกาบข้างถังของ Yamaha YL ทู จี เอ็ม ทำไมหายากจัง มีของแท้ไหมหรือว่ามีรีโปไหมหรือว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว อยากรู้เพราะหาอยู่ YL ทู จี เอ็ม วาย แอล ทู Yamaha YL ทู เนี่ยจะมีหลายแบบหลายปีหลายเวอร์ชันมากไม่ว่าจะเป็น วาย แอล ทู ซี วาย แอล ทู ที่เป็นท่อยกมียางข้างถังไม่มียางข้างถังแต่แต่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับก็คือ วาย แอล ทู จี เอ็ม ที่เป็นยางข้างถังเหมือนสามเหลี่ยม คางหมูนะครับแล้วก็เป็นกาบโลโก้โลโก้เนี่ยสามารถที่จะใช้กันหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น วาย แอล วัน ไม่ว่าจะเป็น วาย เอ เอส วัน วาย แอล ทู นะครับสามารถใช้ได้หมดเลย วาย จี วัน ก็ได้ วาย จี วัน ที่เป็นตัวถังตัวสามเหลี่ยมยางข้างถังสามเหลี่ยมนะครับยางข้างถังหาไม่ยาก ถ้าเขามีแต่เพียงแต่ว่าที่หาไม่ได้คือเรายังหาไม่เจอกับอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาที่เราเจอ เราอาจจะยังไม่คิดว่ามันน่าพอใจก็เลยทำให้เราไม่ได้ซื้อพอไม่ได้ซื้อก็เลยกลายเป็นหาไม่ได้ต้องแยกให้ออกก่อนว่าหาไม่ได้หรือเรารับไม่ได้กับราคานะครับผมว่ารถทุกรุ่น มันมีราคาในตัวของมันเองแล้วก็รวมไปถึงความหายากซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเรื่องของความหายากเนี่ยมันเป็นอะไรที่ รถเก่าอะครับเกือบทุกรุ่นเลยหายากทุกรุ่นไม่ใช่ว่ามันเลิกมันเลิกผลิตไปแล้วแน่นอนรีโปมีไปแค่บางรุ่นเฉพาะรุ่นที่มีเยอะๆรถอย่าง ซี เก้าสิบห้า อย่าง เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถที่มันมีออกมาใหม่อย่าง เอส เก้าสิบ พวกนี้ครับที่แบบมีคนทำเยอะมีคนเล่นเยอะก็จะมีงานรีโปออกมานะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นที่มันรถน้อยราคารถไม่แพงแล้วรุ่นน้อยด้วยเนี่ย repro ไม่มีเท่าที่เห็นในในปัจจุบันไม่มี repro แต่มันเคยมี repro งานเก่าของสมัยก่อนยุคที่มันยังยังมีรถเยอะๆอยู่นะครับก็ยังมีหลงเข้ามาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่ราคาจะอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นของงาน repro อยู่ประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่ ร้านจะขายถ้าเป็นของแท้คู่ละพันกว่าขึ้นฮะอาจจะพันสี่พันห้าพันหกพันแปด ขึ้นอยู่กับคนขายด้วยว่าเขาอยากจะขายราคาเท่าไหร่แต่สำคัญที่สุดเลยคือ หาได้ หรือไม่หากับ หาได้แล้วราคาไม่ถูกใจ ก็เลยทำให้เรายังไม่มีมันอยู่ก็ต้องอยู่ที่ตัวเจ้าของรถเองนะครับอันนี้ ก็เมื่อกี้นี้เป็นงานของ ทางลำพูนเชียงใหม่ลำพูนละ คราวนี้ จะเป็นงานของทางโคราชนะครับก็คือชื่องานว่า Dirt Trail Thailand ครั้งที่สอง นะก็คือคราวนี้ที่โคราชคืออ่างลำตะคองปากช่อง งานนี้ก่อน งาน ที่ลำพูนเมื่อกี้นี้นะครับก็คือจัดโดยกลุ่มทาง Enduro Classic Thailand เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นวันที่สองและสามเมษายนนะครับก็คือช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม ครับก็ใกล้เคียงกันกับงานที่ลำพูนก็คือจะมีตั้งแต่วันแรกกิจกรรมในวันเสาร์นะครับก็คือวันเสาร์เนี่ยจะมีเรื่องของเก้าโมงถึงเที่ยงจะเป็นการสอนทักษะการขับขี่ enduro ก็คือเหมือนกับมอเตอร์คอร์ส ครับปีที่แล้วที่ทางรายการเราไปถ่ายเขาจะเป็นการสอนทักษะการขี่มอเตอร์คอร์สแต่ครั้งนี้จะเป็นการขับขี่แบบ enduro ผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ enduro กับมอเตอร์คอร์สเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ลองไปดูแล้วก็ในช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับมีการสอนการขับขี่ในวันเสาร์ที่สองแล้วก็บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นจะเป็นการแข่งขันมอเตอร์คอร์สย้อนยุคนั่นหมายความว่ารถรุ่นเก่าๆจะมาแข่งกันนะครับในสไตล์มอเตอร์คอร์สถ้ารู้จักสไตล์จอห์นอิสลามดีก็จะแนวๆนั้นนะครับแล้วก็มาเป็นตั้งแต่ห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งจะเป็นเรื่องของการรับรางวัล ชมงานศิลปะกิจกรรมต่างๆถ่ายรูปแล้วก็โชว์รถในตำนานของมอเตอร์คอร์สว่ามีอะไรบ้างในวันที่สามคือวันเมษายนนะครับสามเมษายนวันอาทิตย์เก้าโมงนะครับก็จะมีการชวนกันเนี่ย ขับขี่กันไปท่องเที่ยวกันเข้าไปในในรูปแบบของ Enduro Classic ขี่เข้าไปในป่าขี่เข้าไปออกทริปกันเหมือนกับเมื่อวานแข่งกันละวันนี้ก็จะมากระชับมิตรกันด้วยกันขี่รถไปด้วยกัน นะครับก็คือวันอาทิตย์เก้าโมงพอถึงเวลาเที่ยงปิดงานแล้วก็ในตอนช่วงที่ปิดงานแล้วเนี่ยในช่วงเย็นเนี่ยจะมีการเปิดท้ายขายของฟรี ก็คือสามารถที่จะไปลงทะเบียนจองขายของขายอะไรกันได้นะครับก็คือข่าวสารต่างๆนะครับจริงๆท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามเข้าไปในในเพจนะครับอ่า Dirt Trail Thailand ได้ก็คือเดี๋ยวขึ้นไปด้านล่างให้นะครับ D I R T T R A I L T H A I L A N D ฟังไม่ทันผมรู้เดี๋ยวขึ้นด้านล่างให้นะครับในแฟนเพจรุ่นของการแข่งขันเหมือนกันนะครับก็คือจะมีตั้งแต่ ห้าสิบซีซี หนึ่งร้อยซีซี ร้อยยี่สิบห้า Enduro รถสูตร เอ็ม เอ็กซ์ Super Cub Ready Classic Mod Vespa Cross มีหมดเลยนะครับงานนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือที่อ่างลำตะคองนะครับปากช่อง นครราชสีมาจัดโดยเครื่องกลุ่มของ Enduro Classic Thailand นะครับก็คือถ้าใครผู้ชมได้เคยดูรายการเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเรามีการไปถ่ายรายการที่ปากช่อง นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นที่อ่างลำตะคองอาจจะเลยไปหน่อยนึง นะอ่ะฝากกิจกรรมดีๆไปด้วยนะครับ ต่อไป ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับก็คือแฟนเพจรายการฝากกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ในช่องทาง YouTube เพื่อดูย้อนหลังหรือติดตามข่าวสารจากทางรายการได้นะครับก็คือในแฟนเพจรายการก็ Japan Bike Way แล้วก็ในช่องช่อง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ด้วยเพื่อติดตามตอนใหม่ๆหรือว่าดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็อย่าลืมทางรายการมีกลุ่ม Japan Bike Way Supermarket สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะหาอะไร หารถหรือหาความรู้เข้าไปพูดคุยกันนะครับในกลุ่ม Japan Bike Way Supermarket แอดเข้าไปส่องกันได้เข้าไปพูดคุยเข้าไปดูอะไรดูรถกันได้นะครับเผื่อบางทีอาจจะเจอของดีๆในกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มของทางรายการเองตัวผมเองก็เป็นแอดมินแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับฝากไว้เลยนะครับก็คือเรื่องของทางรายการมีเสื้อนะครับเสื้อขาย Japan Bike Way หรือจะเป็น ครบรอบสิบสองปีแต่ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วไม่แน่ใจว่าถ้าท่านผู้ชมโทรมาจะยังมีอยู่ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจเสื้อรายการหรือแม้กระทั่งงานต่างๆหรือว่าเสื้อที่ทำมาจากร้าน Motor Classic Shop สามารถติดต่อเข้ามาซื้อกันได้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นยางขอบขาวก็ยัง ยังขายอยู่นะครับทางยางขอบขาวขอบสิบหก สามร้อยสิบหกใส่ตั้งแต่ Honda ซี เก้าสิบสอง ซี เก้าสิบห้า นะครับยางขอบขาว ซี เก้าสิบสอง ซี เก้าสิบห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รวมไปถึง ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กระเป๋าเล็ก วาย เอ หก บี วัน พวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับสามร้อยสิบหกราคาเส้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปสวยๆ นะครับที่ว่ารีวิวให้ที่คราวนี้ซื้อไปแล้วเอาไปใส่กันมาเผื่อบางทีท่านผู้ชมดูแล้วอาจจะชอบ ราคาตอนนี้ยางขอบขาวที่มันเป็นของแท้ๆสวยๆ ราคาจับต้องได้ละทางรายการทางร้านเราเป็นคนผลิตมาเองนะครับสั่งผลิตจากทางโรงงานวีรับเบอร์ก็เป็นเป็นคนทั้งเอาแบบไปให้เป็นคนทั้ง คิดจนจนได้ว่าทำออกมาแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ในราคาที่จับต้องได้ฝากท่านผู้ชมอุดหนุนแล้วก็ติดตามกันด้วยเดี๋ยวระหว่างนี้เรารูปขึ้นรูปนี่รูป สวยๆนะครับรีวิวจากทางบ้านมีมาเพียบเลยนะครับเส้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสนใจก็ติดต่อที่ ด้านล่างเลยครับเบอร์ร้านนะครับศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าเข้าไปในทางเว็บไซต์นะครับหรือแฟนเพจก็คือ Motor Classic Shop ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ motor classic shop dot net ฝากท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราลากันไปก่อนพบกันอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Nice life nice แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง We are classic style แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทาง ก็วางใจได้เลย Yes we are right อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา
ช่างแม่งไว้เล็บเหมือนเป็นนางเอกหนังเลยเอ้ย